ใครที่ใช้โทรศัพท์ Android เนี่ยอาจจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าไม่นานมาเนี้ยมันมีแอปแปลกๆโผล่เข้ามาในเครื่องเราโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ลงด้วยซ้ำนะครับแอปที่ว่านี้มีชื่อว่า Android System Key Verifier กับ Android System Safety Core นะครับเห็นแบบนี้บางคนอาจจะไม่ค่อยสบายใจประมาณว่าอยู่ดีๆมันโผล่มาได้ยังไงเนี่ยเราโดนแฮ็กหรือเปล่า อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ต้องตกใจขนาดนั้นฮะเพราะไอแอปที่ว่าเนี่ยมันถูกติดตั้งเข้าโดย Google แบบอัตโนมัติเลยนะครับในเครื่องที่เป็น Android 9.0 ขึ้นไป ซึ่งจะว่าไปแล้วฮะมันก็มีอยู่ฟีเจอร์หนึ่งครับที่อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยสบายใจอยู่บ้างเหมือนกัน เพราะไอแอปตัว Safety Core เนี่ยมันมีการ Scan รูปในเครื่องของคุณด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปนี้ฮะผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันทำงานยังไง และเราเนี่ยควรจะคิดมากกับมันหรือเปล่า สวัสดีครับเพื่อนๆเล่าให้ฟังก่อนเลยนะครับ คือผมเนี่ยมีโทรศัพท์ Android อยู่เครื่องหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้ก็อายุ 7 ปีได้แล้วนะครับ และผมก็ไม่ได้ใช้งานเป็นเครื่องหลักกันเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมก็ใช้มาแหละ พอมันเก่าเราก็ปลดระวางมาติดบ้านเท่านั้น เพียงแค่ว่าสเปคอะไรต่างๆเนี่ยมันก็แรงเป็นเรือธงในอดีต แล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ลื่นไหล ผมก็เลยเอาไว้อยู่ตามบ้านไม่ใส่ซิมคุมพวก smart home หรือไม่ก็ไว้ลงแอปอะไรต่างๆ ที่ไม่ได้ลงในเครื่องหลักเท่านั้นเองนะครับประเด็นคือด้วยความที่มันเก่ามากอะเนี่ย มันก็โดนลอยแพไม่มี security update มานานมากแล้วฮะ security patch ล่าสุดเนี่ยผมได้มาตั้งแต่ปี 2020 นู่นเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรล่อแหลม ไม่ได้โหลดแอปมั่วซั่วอยู่แล้ว ในเครื่องเนี่ยก็มีแต่แอปองค์กรใหญ่ๆทุกคนคงมีกันอยู่แล้วทั้งนั้นนั่นแหละครับ แต่ครับไม่กี่อาทิตย์ก่อน ผมเพิ่งไปสังเกตเห็นนะครับ มันมีไอ้2แอปนี้เข้ามาฮะ ลองดูแถวบนนะครับ เนี่ยไอตัว Key Verifier กับ Safety Core เนี่ยมันโผล่เข้ามาในเครื่อง ผมก็สงสัยฮะว่ามันมาได้ยังไงวะ เราไม่ได้โหลดนะ และเครื่องมันเก่าขนาดนี้ไม่ได้อัปเดตมาหลายปีแล้ว เราโดนแฮ็กหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยไปหาข้อมูลมาครับ แล้วก็สรุปได้ว่าต่างประเทศเนี่ยมีคนพูดถึงกันเยอะแยะเลยนะครับ ไอแอปที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันเป็นฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยอันใหม่ทาง Google เนี่ยเขายัดเข้ามาในเครื่องของเรานะครับ ผมเน้นนะฮะว่ายัด เพราะว่าอย่างที่บอกไปฮะผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ อยู่ดีมันโผล่เข้ามาเองโดยไม่ได้ถามด้วยนะ แถมไม่ได้บอกชัดเจนอีกนะครับว่ามันเข้ามาทำอะไร ปล่อยให้ผู้ใช้เนี่ยไปหาข้อมูลกันเอง ระหว่างผมไล่อ่านไปเรื่อยๆ ผมก็ไปเจอมา 2 บทความฮะ อันนึงมาจากทาง Mashable นะครับ อันนี้เขาพาดหัวว่าวิธีการหยุดฟีเจอร์ Safety Core ของ Google Android จากการ Scan รูปของคุณ อีกอันเป็นของทาง ZDNet พาดหัวว่าฟีเจอร์ใหม่ของ Android เนี่ยกำลัง Scan รูปของคุณ หาคอนเทนต์ล่อแหลมจะหยุดมันยังไงได้บ้าง ผมก็เลยเข้าไปดูนะครับ สรุปคือมันเป็นไอแอปที่ผมกำลังพูดถึงอยู่แหละฮะเขาบอกว่าแอปเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของฟีเจอร์ความปลอดภัยใหม่ ก็คือตัวระบบเนี่ยจะมีการ Scan รูปภายในเครื่องของคุณด้วย ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปเนื้อหาให้ฟังครับ แต่ก่อนจะไปเข้าประเด็นนั้นตรงๆเนี่ยเราต้องเข้าใจถึงคอนเซปต์ของแอปใหม่นี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมขอติทาง Google ก่อนเลยนะครับที่เขาปล่อยออกมาแบบเงียบๆให้ผู้ใช้ไปหาข้อมูลอ่านกันเอาเอง แล้วมันจะมีผู้ใช้สักกี่คนครับที่ตาม Google Blog หรือแม้กระทั่งสนใจเรื่องพวกนี้อยู่เนี่ยซึ่งถ้าใครอยากจะอ่านนะครับมันก็มีอยู่นะครับเป็นลิงก์ของทางเว็บไซต์ developers.google.com เขาเนี่ยอธิบายไว้ว่า จากที่ Google เนี่ยเห็นความสำคัญของความโปร่งใสใน Product เรามีการเพิ่ม Google System APK เข้ามา 2 อันก็คือ Android System Safety Core และ Android System Key Verifier APK พวกนี้ทำงานกับระบบการแจ้งเตือนคอนเทนต์ล่อแหลม และการเข้ารหัสใน Google Message ตามลำดับ ง่ายๆก็ประมาณว่าไอตัว Safety Core เนี่ยมันมีหน้าที่ตรวจจับคอนเทนต์ ส่วน Key Verifier เนี่ยมันจะทำงานกับตัวเข้ารหัส ซึ่งเราเนี่ยจะมาโฟกัสกับตัว Safety Core เป็นหลักครับ หน้าที่หลักๆของไอตัว Safety Core เนี่ยเอาจริงมันไม่ใช่แอปด้วยซ้ำนะครับ มันเปรียบเสมือน Service มากกว่านะครับ โดยคอนเซปต์ของมันเลยนะครับ ก็เป็นเหมือน Speed Bump เป็นตัวลูกระนาดให้คุณคิดก่อนเท่านั้นแหละครับ อารมณ์แบบว่าคุณขับรถมาเร็วแล้วก็เจอลูกระนาดเนี่ยคุณก็ต้องหยุดให้ขับช้าลงแล้วก็คิดนิดนึงใช่ไหมฮะ ตรงนี้ครับจุดประสงค์หลักของมันเลยนะครับ ก็คือมันจะใช้ระบบ Machine Learning คอย Scan รูปที่ถูกส่งเข้าแล้วออกใน Google Message ครับว่ามันเป็นรูปที่อนาจารหรือเปล่า ถ้ามันอนาจารเนี่ยมันก็จะเตือนขึ้นมาว่าแอะรูปนี้ไม่น่าดูนะ แน่ใจหรือเปล่าจะดูประมาณว่าให้คุณฉุกคิดก่อนนั่นแหละครับ และประโยชน์จริงๆมันคืออะไรนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟัง 2 กรณีแล้วกันฮะ อันแรกก็คือคุณเนี่ยถูกพวกโรคจิตรังควานอยู่ส่งรูปแตงกวามาให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ระบบเนี่ยมันก็จะทำการ Scan รูปที่ถูกส่งเข้ามาฮะ และถ้ามันเห็นว่าเป็นแตงกวาดำๆที่คุณไม่อยากเห็นเนี่ย มันจะขึ้นเตือนก่อนนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องตกใจว่าอยู่ดีเนี่ยมีคนส่งของที่ไม่อยากเห็นมาให้ดูไงฮะ หรืออีกกรณีนะครับ อันนี้หลายคนอาจจะเคยเจอกับตัวเองนะ คือบางทีเนี่ยเราแชทคุยอยู่กับเพื่อนในที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นในลิฟต์หรือว่าในรถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณว่าคนอื่นเนี่ยสามารถเห็นจอเราได้แล้วกันนะครับ แล้วเพื่อนเจ้ากรรมเนี่ยมันส่งรูปอย่างว่าเข้ามานะครับ คือคนข้างๆเราก็อาจจะคิดแล้วว่าเฮ้ยเราเนี่ยโรคจิตแน่ๆเลยมาดูอะไรตรงนี้ แต่เราเนี่ยความเป็นจริงแล้วโอ้โหหน้าร้อนหน้าชากันเลยฮะ คือเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะดูแต่มันดันเด้งขึ้นมาไง ส่วนในกรณีฝั่งคนส่งเนี่ยก็มีปกป้องเช่นเดียวกันนะครับ บางคนเนี่ยเขาเซฟรูปพวกนี้ไว้ในเครื่องแล้วแบบมันลั่นนะฮะ ส่งรูปอนาจารไปให้เพื่อนร่วมงานไปให้คนที่เราเนี่ยไม่ได้สนิทกลายเป็นว่าเราเนี่ยคือไอ้โรคจิตโดน HR เรียกคุยไปอีกนะครับ ฟีเจอร์ตรงนี้แหละครับมันจะออกมา Scan ก่อนนะครับ ถ้ามันเจอรูปอย่างว่าเนี่ยมันก็จะเตือนว่าแน่ใจนะว่าจะส่งอันนี้แต่ย้ำนะครับว่าฟีเจอร์เตือนที่ว่าเนี่ยเขาทำมาเพื่อแอป Google Message เท่านั้นนะครับ และก็ตัว Safety Core ที่ตั้งเข้ามาเนี่ยมันมีจุดประสงค์เพื่อ Google Message อย่างเดียวนะครับ ใครใช้พวก Line WhatsApp Telegram IG Facebook พวกเนี้ยมันไม่ได้เอามาใช้งานด้วยนะครับคำถามต่อมาคืออ้าวถ้าใช้แค่ Google Message อย่างเดียวเนี่ยเราจะสนใจมันทำไมแทบไม่ค่อยมีใครใช้อยู่แล้วหรือเปล่า อันนั้นก็ถูกส่วนหนึ่งนะครับ เพียงแค่ว่าการที่มันจะ Scan รูปพวกนี้ได้เนี่ยก็แปลว่ามันต้องเข้าถึงรูปอื่นๆในเครื่องคุณด้วยไงครับ นอกจากนั้นครับตัว Safety Core เนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่แค่จับรูปลามกอนาจารตอนส่งหรือรับเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีฟีเจอร์ Machine Learning ที่สามารถเพ่งเล็งตรวจจับและกลั่นกรองคอนเทนต์ล่อแหลมอื่นๆได้ด้วยนะครับ ทาง Google บอกเว็บไซต์ ZDNet ไว้นะครับว่า Safety Core เนี่ยมันเป็น System Service สำหรับ Android 9 ขึ้นไป มันคือระบบโครงสร้างพื้นฐานภายในเครื่อง ที่จะช่วยผู้ใช้ตรวจสอบคอนเทนต์ล่อแหลมได้อย่างปลอดภัยและเป็นส่วนตัวด้วยการแบ่งแยกลำดับชั้น เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยตรวจจับคอนเทนต์ที่ไม่ต้องการได้ ผู้ใช้จะควบคุม Safety Core และ Safety Core จะแบ่งคอนเทนต์บางประเภท เมื่อมีตัวแอปร้องขอผ่านฟีเจอร์ที่รองรับเพิ่มเติม ตรงนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ ตีความว่ายังไงได้บ้างฮะประโยคสุดท้ายที่บอกว่าเมื่อแอปร้องขอ คำนี้หมายความว่ายังไงครับ แอปในที่นี้หมายถึง Google Message ข้างต้นเท่านั้น หรือว่าในอนาคตถ้าแอปอื่นๆเรียกร้องมาเนี่ยก็สามารถใช้ฟีเจอร์ Scan จาก Safety Core ได้ด้วยเหมือนกัน เพื่อนๆเข้าใจว่ายังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับ ประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของการ Scan นะครับ ทาง Google เนี่ยย้ำไว้นะครับว่าการ Scan ทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นในรูปแบบ on device หรือว่าในเครื่องของผู้ใช้เท่านั้น ข้อความต่างๆ จะถูกเข้ารหัสและคอนเทนต์ที่ตรวจจับเนี่ยไม่ได้หมายความว่า Google จะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงรูปเหล่านั้น และ Google เองก็จะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับเมื่อมีการตรวจจับรูปอนาจารเกิดขึ้น ตรงนี้ครับผมไม่ได้พยายามมาสร้างความแตกตื่นหรืออะไรนะครับ เพราะว่าทาง Google เนี่ยเขาก็ชี้แจงไว้แล้วนะฮะว่ามันมีการ Scan จริง แต่ว่าการ Scan เนี่ยทำอยู่บนเครื่องเท่านั้นไม่ได้มีการส่งข้อมูลอะไรออกไปทั้งสิ้น ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่อสบายใจหรือไม่ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราเนี่ยเชื่อใจทาง Google มากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่ทำให้ผู้ใช้ไม่โอเคเลยนะครับก็คือแม้ว่า Google เนี่ยจะชี้แจงมาอย่างนี้แล้ว แต่การยัดเยียด Safety Core เข้ามาโดยไม่ถามก่อนแถมไม่ประกาศได้ชัดเจนเนี่ยมันก็ทำให้ความเชื่อใจถูกทำลายไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับและที่สำคัญเลยนะครับก็คือมันรันอยู่เบื้องหลังโดยไม่ได้ถามความสมัครใจของผู้ใช้งานด้วย เพราะฉะนั้นแล้วฮะจะมีคนอีกมากมายครับที่ไม่รู้ว่ามันมี service ตัวนี้ทำงานอยู่เบื้องหลังด้วยซ้ำอย่างผู้ใช้ใน Reddit คนหนึ่งนะครับก็บอกมาว่าแอบติดตั้งตัวเองไว้เบื้องหลัง และ Scan ข้อมูลของคุณเนี่ยนะถ้าเอาชื่อ Google ออกไปเนี่ยนี่มันคือพฤติกรรมของ malware ชัดๆเลย ซึ่งจะว่าไปแล้วผมก็เข้าใจคนโพสต์เลยนะครับ ไม่ว่า Google เนี่ยจะมีเจตนาเป็นยังไง เขาควรทำให้มันชัดเจนกว่านี้ ไม่ใช่ว่าทำแบบลับๆล่อๆ คนที่ไม่ตามข่าว IT เขาไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับ แถมไอ้ฟีเจอร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวแบบชัดเจนด้วย ยิ่งดูซีเรียสเข้าไปใหญ่ครับ ส่วนถ้าใครไม่พอใจหรือว่าไม่สบายใจนะครับเราก็สามารถกำจัดเอามันออกจากเครื่องเราได้เช่นเดียวกันนะครับและทางเว็บเนี่ยเขาก็มีการบอกวิธีเข้ามานะครับอารมณ์มันก็คือการถอนการติดตั้งแอปทั่วไปเลยนั่นแหละครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องคุณเนี่ยจะลบแอปออกยังไง ส่วนใหญ่นะครับก็เข้าไปที่ตัว settings apps แล้วก็ show system apps ทั้งหมดเสร็จแล้วก็ลบตัว safety core ออกไปเท่านั้นนะครับส่วนเครื่องไหนไม่ให้ลบก็ disable ไปก่อนละกัน แต่จริงๆ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอแอปเนี้ยไอ service เนี้ยมันสามารถลบได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าจากที่หาข้อมูลมามันมีคนบอกมาเยอะเลยนะครับว่าลบไปเถอะเดี๋ยวไม่กี่วันเดี๋ยวมันก็กลับเข้ามาใหม่ด้วยวิธีเดิมได้อยู่ดีนั่นแหละ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วบางคนอาจจะโมโหว่า Google ทำอะไรแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฟีเจอร์พวกนี้มันละเมิดความเป็นส่วนตัวมากเกินไปหรือเปล่า ย้ายไปใช้ของ Apple ดีกว่าไหมเนี่ยฮะ ช้าก่อนนะครับ Apple ก็มีประเด็นเดียวกันมาตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครจำได้ครับ ตอนนั้นเนี่ยคนเดือดหนักกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะ ตอนนั้นเองนะครับทาง Apple เนี่ยมีการเปิดตัวฟีเจอร์คล้ายๆกันออกมาในแอป Message ของเขา อันนี้ก็มีการตรวจจับและกลั่นกรองคอนเทนต์ประเภทเดียวกันนะครับ เพียงแค่ว่ามันอาจจะเน้นไปในเรื่องการปกป้องเยาวชนมากกว่า และก็มีประเด็นในเรื่องของ iCloud Photo ด้วยนะครับ ประมาณว่าถ้าใครเปิด sync รูปกับ iCloud Photo ไว้เนี่ย มันจะทำการ Scan รูปในเครื่องคุณนะครับ เพื่อดูฮะว่ามันมีเนื้อหาที่ผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าตรวจพบนะครับ มันก็จะทำการส่งไปให้ผู้ดูแลระบบเนี่ยตรวจสอบอีกที และถ้าคนเนี่ยตรวจแล้วเห็นว่ามันผิดจริง ๆ ก็อาจจะมีการแบนบัญชี iCloud หรือว่าแจ้งตำรวจมาจับก็ได้เหมือนกัน หลักการทำงานของฝั่ง Apple เนี่ยจะเป็นการ Scan ในเครื่องนะครับ โดยใช้ Neural Hash เพื่อแบ่งตัวรูปเนี่ยออกมาเป็น hash เสร็จแล้วก็มาตรวจต่อนะครับว่าคุณสมบัติอะไรที่มันตรงกับคอนเทนต์ที่ผิดกฎหมายบ้าง และถ้าระบบตรวจจับเจอเครื่องเนี่ยก็จะสร้าง safety voucher ออกมานะครับให้รู้นะครับว่ามันมีจุดที่สุ่มเสี่ยงอยู่นะ ถ้าสมมุติว่าจำนวนจุดเนี่ยที่มันเจอเนี่ยมันเยอะในระดับหนึ่งนะครับมันก็จะมีการส่งข้อมูลออกไป รายงานไปยังผู้ดูแลที่เป็นมนุษย์ เสร็จแล้วนะครับคนเนี่ยก็จะมาตรวจสอบอีกทีนะครับว่าไอ้รูปดังกล่าวเนี่ยเป็นรูปที่ผิดกฎหมายจริงหรือเปล่า คือของทาง Apple เนี่ยเขาก็ยืนยันมาเหมือนกันนะครับว่าการ Scan เนี่ยมันจะมีต่อเมื่อคุณ sync กับ iCloud เท่านั้น และถ้าใครไม่เปิด sync ไว้เนี่ยพวกรูปในเครื่องเนี่ยเขาจะไม่เข้ามายุ่งด้วยแต่อย่างใด แต่คนก็ไม่สบายใจกันอยู่ดีนะครับเพราะว่ารู้แล้วไงฮะว่าระบบเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็เลยแบบว่ามีประเด็นแบบเดียวกันออกมานะครับว่าคุณเชื่อใจ Apple ได้มากแค่ไหน เพียงแค่ของฝั่ง Apple เนี่ยอาจจะดีหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เขาโดนถล่มไปยับยับเนี่ยเขาก็หยุดโปรเจกต์ตรงนั้นไว้ชั่วคราว เสร็จแล้วก็ออกมาประกาศทีหลังนะครับว่ายกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็นั่นแหละครับ จริง ๆ คุณจะใช้ของค่ายไหนจะเป็นหุ่นเขียวจะเป็นผลไม้เนี่ยมันก็มีระบบคล้ายๆกันนั่นแหละครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสบายใจกับค่ายไหนมากกว่าเท่านั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้ครับบางคนอาจจะถามว่าเราก็ไม่ได้ดูอะไรที่มันผิดกฎหมาย หรือว่าไม่ได้มีรูปวิตถารอยู่ในเครื่องแล้วหรือเปล่าจะ concern เรื่องนี้ไปเพื่ออะไร ผมเห็นมีคอมเมนต์ลักษณะเนี่ยเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองชี้แจงมุมให้ฟังครับในเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะมองว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันหรอก เพราะยังไงเนี่ยข้อมูลของเรามันก็หลุดไปอยู่พวกแก๊ง call center หมดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ แต่สำหรับต่างประเทศครับ โดยเฉพาะกับประเทศที่เขาซีเรียสเรื่อง freedom of speech เนี่ยเขาจะกลัวพวกนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ เขากลัวว่าถ้าระบบเนี่ยมันเข้าถึงเครื่องคุณได้มากขนาดนี้แล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นเครื่องมือทางรัฐบาลเนี่ยสามารถกำจัดคนเห็นต่างได้ อย่างเช่นว่าคุณเนี่ยเซฟมีมล้อเลียนบุคคลที่ห้ามวิจารณ์ในประเทศที่เป็นเผด็จการเนี่ยเขากลัวนะครับว่าบริษัทเหล่านี้จะไปร่วมมือกับทางรัฐบาล แล้วก็มาตรวจสอบรูปของคนเห็นต่างทางการเมืองไงฮะ ประเด็นในด้านความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องของรูปลามกอนาจารเพียงเดียวนะครับ แต่ว่ามันทำให้คนมีความกังวลครับว่าทางบริษัททั้งหลายเนี่ยจะสามารถทำอะไรมากกว่าที่เรารับรู้ได้หรือเปล่า อารมณ์เหมือนกับว่าทางการทางรัฐบาลเนี่ยมาขอติดตั้งกล้องในบ้านคุณ โดยทางการเนี่ยบอกว่าแค่ตรวจเฉยๆว่าไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย และไอ้การตรวจดูเนี่ยมันจะประมวลผลด้วยกล่อง AI ที่ถูกติดตั้งอยู่ในบ้านคุณเท่านั้น ไม่ได้มีการออกเน็ต ไม่ได้ส่งไปให้เจ้าหน้าที่ดูแต่อย่างใด อันเนี้ยคุณจะเชื่อแล้วก็โอเคหรือเปล่าครับ เพราะอย่างนี้แหละครับคอนเซปต์ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวมันถึงสำคัญไงครับแม้ว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายก็ตามนะครับแต่ยังไงครับการที่เราจะทำอะไรก็ได้ในพื้นที่ของเรา โดยไม่รู้สึกว่าถูกตรวจสอบอยู่เนี่ยมันควรจะเป็นสิทธิมนุษยชนพื้นฐานอยู่แล้วนะครับตราบใดที่การกระทำนั้นเนี่ยไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครฮะเรื่อง Privacy เนี่ยผมก็อยากจะทำคลิปพูดถึงมันเหมือนกันนะครับ เพราะผมมองว่าสังคมบางส่วนเนี่ยยังไม่ค่อยมี awareness เรื่องนี้กันสักเท่าไหร่ มันไม่ใช่แค่คอนเซปต์ประมาณว่าเราไม่ได้ทำผิดแล้วจะกลัวอะไรเฉยๆนะครับ จริงๆแล้วมันมีลึกกว่านั้นอีกเยอะเลยนะครับ ไว้เดี๋ยววันไหนมีโอกาสผมจะหยิบมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ โดยรวมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนั้นนะฮะอาจจะดูยาวไปสักนิดนึงนะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคเนี่ยควรจะรับรู้และเก็บไว้พิจารณานะครับ แม้ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีทางเลือกอะไรกับมันมากก็ตาม เราก็ควรจะรู้ไว้นะครับ ซึ่งถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์แนวเนี้ยก็รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีฮะ